TikTok ครีเอเตอร์ ดูคลิปใน TikTok ทำเป็นอาชีพ หรือรายได้ประจำไม่ได้ ดูคลิปนี้ให้เข้าใจจะได้ไม่เป็นเหยื่อคอนเทนต์ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ก็พอดีช่วงนี้ผมไปเจอคอนเทนต์เรื่องของมีหลายๆคนบอกว่าดูคลิปใน TikTok เนี่ยนะครับ จะสร้างเป็นอาชีพได้ จะสร้างเป็นรายได้ประจำได้ ผมบอกเลยคุณเอามาสร้างเป็นรายได้ประจำไม่ได้ เป็นอาชีพไม่ได้นะครับ เพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีต่อเนื่อง หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน แล้วมันจะหายไป อีกอย่างหนึ่งกิจกรรมของ TikTok เนี่ยมีคะแนนสูงสุดต่อวันก็คือต่อวันนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนเขาจะตีเป็นคะแนนก็คือ หนึ่งพัน point หนึ่งพัน คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาท แปลว่าคุณเนี่ยใช้เวลาอยู่ใน TikTok เนี่ยจะ สิบ ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วแต่คุณจะรับรายได้แค่เพียง สิบเอ็ด บาท เพราะสูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต้ม เห็นไหมครับ แล้วมันจะสร้างเป็นอาชีพได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มีโค้ชครูมีกูรูมีคนดังมาทำคลิปบอกว่ามันจะเป็นอาชีพได้ มันจะเป็นรายได้หลักได้ มันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ฟังคลิปนี้คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้นะ เข้าใจให้ดี ถ้าไม่เข้าใจคุณจะตกเป็นเหยื่อคอนเทนต์ แล้วคุณก็จะไม่เอาเวลาไปทำเลย คุณใช้เวลาอยู่ใน TikTok สิบสอง ชั่วโมงได้เงิน สิบเอ็ด บาท คุ้มไหมครับ ถ้าคุ้มทำไป ถ้าคุ้มก็ทำไป ถ้าไม่คุ้มก็ไปทำมาหากินอาชีพอื่นครับ ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยห้าสิบ วันหนึ่งได้ สิบเอ็ด บาท คุ้มไหมครับ เออ ค่าเน็ตคุณยังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นฝากโค้ชครูกูรูคนดังครับ อย่าให้แนวความคิดผิดๆแบบนี้ เพราะคุณจะทำให้คนที่เขาอ่ะคาดหวัง มันคาดหวังว่าฉันจะต้องทำเป็นอาชีพได้ ฉันจะต้องทำเป็นรายได้หลักได้ มันไม่ได้ มันเป็นกิจกรรมเขามาเล่นเพื่อสนุกสนาน เพื่อเชิญชวนเชิญชวนคุณให้อยู่ในแพลตฟอร์มเขาให้นานที่สุด แต่พวกคุณไม่ได้ไปวิเคราะห์ว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นฝากนะครับ อย่าตกเป็นเหยื่อคอนเทนต์ ทำเป็นอาชีพหลักไม่ได้ ทำเป็นอาชีพเสริมเล่นสนุกสนานได้ครับ ใครว่างคุณก็เข้ามาดู อ่ะ ฝากแชร์คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นสา- สาธารณประโยชน์ ใครไม่แชร์เท่ากับไม่ได้บุญนะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผม ผมเจอคนคอมเมนต์ใน TikTok ใน ในคลิปที่ผมทำเยอะมาก แล้วผมเชื่อเลยหลายๆคนเป็นเหยื่อ ฝากนะครับ ถ้ารักเพื่อน ช่วยแชร์คลิปนี้ให้หน่อย และอย่าลืมติดตามช่อง YouTube นะครับ